ภายใน 30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยเรายัง bullish มากอยู่ อีกอย่างน้อยลุงคิดว่าอีกหนึ่ง
ค่ะ
generation จนกว่าจะสูญสิ้นความเป็นประเทศไทยอะล่ะ ถ้าสร้างฐานเสร็จเนี่ยมันจะเป็น1แล้ว A ขึ้น B ทีนี้แหละมันขึ้นจริงแหละ ก็น่าจะประมาณเนี่ย แถวสงกรานต์อะไรแถวเนี้ย1 A B ถ้ารอ A B C ได้นะ A B C ปลายปีเนี่ยก็น่าจะเกิด bullish ครั้งใหญ่ อันนี้เรื่อง Index ต้องใจเย็นๆต้องว่ากันเป็นปี Index ประเทศไทยเนี่ยถ้าดูภาพรวมเนี่ยนะฮะ bullish มาก เราน่าจะได้เห็นประเทศเราเป็นมหาอำนาจของโลกอันหนึ่ง เหมือนในอดีตอันนี้ฮะ1 2แล้วขึ้น3เนี่ยเห็นไหมมันต้องกี่เท่าของ1 2นะ เป็น100เท่าของ1 2การขึ้น3เนี่ยมันมหัศจรรย์เสมอ ดูสีฟ้าเนี่ย1 2แล้วขึ้น3เนี่ยลิฟเลยเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน1 2สีน้ำเงินแล้วขึ้น3เนี่ย อีก50ปีข้างหน้าไปลิฟเลยเพราะฉะนั้น SET เนี่ย long term เนี่ยนะฮะไปอีกไกลมาก short term รอก่อนรออะไรก็ไม่รู้รอนายกคนใหม่มั้ง
ค่ะ
Follow the money.
ให้คุณลุงช่วยวิเคราะห์ตลาดหุ้นไทยค่ะ SET Index นะคะ วันนี้ถอยลงต่ำกว่า 1,250 แล้วนะคะ มหาอำนาจเราในอนาคต แต่ว่าคือช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ย ไม่ค่อยไปไหนได้ไกลเลยค่ะคุณลุงคะ มีจังหวะที่ขึ้น แต่ว่าก็มีแรงขายออกมา วนเวียนนะคะ ไม่ตัวใหญ่ที่เป็นตัวท็อปของตลาดนะคะ วันนี้ก็มีหลายกลุ่มที่เป็น Big Cap แล้วก็ราคากดดันตลาดค่ะคุณลุงค่ะ
จากเว็บ4ขึ้น5เนี่ย นะฮะ มันสูงกว่า 2,000 แน่นะแต่มันไม่ใช่พรวดเดียวไปเลยมันต้อง 1 2 3 4 5อันนี้ก็คือ1แล้วลงมาเป็น2นั่นเอง1
ค่ะ
2เนี่ยมันจะลงมาได้ลึกแค่ไหน นะก็ง่ายๆก็วัดเอาเนี่ย1 2มันจะลงมาที่ 78.6 88.7 94.2 ประมาณแถวนี้ นี่คือเป้าหมายขาลง มาที่นี้ นะโดยที่ว่าจะเน้นส่วนล่าง ว่าน่าจะอยู่แถวนี้ เนี่ยน่าจะลงตรงนี้ นะที่ประมาณ
ค่ะ
1,100 แถวๆนี้ นี่คือเป้าหมายของการลงครั้งนี้จาก1 2เพื่อจะเป็นฐานและขึ้น3
ค่ะ
4 5ต่อไป นะฮะแต่ถ้ามัน bullish มากๆเนี่ยมันจะลงไม่ถึง มันจะลงแค่38หรือ40% นะฮะ40ไม่ถึง 50% แล้วลงเป็น strong B เป็น running flat ก็คือ1เนี่ยแล้วลงมาเป็น A ขึ้น B แล้วลง C อีกที เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเราเห็นแล้วมันลงมาถ้ามันอ้อยอิงอย่างนี้แปลว่ามันไม่ลงมาหาข้างล่าง มันก็น่าจะอยู่ประมาณแถวเนี้ย นะแล้วอยู่ตรงไหนก็รอนั่งรอให้มันสร้างฐาน สร้างฐานตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับ ตอนนี้ยังไม่สร้างอะไรเลย ขยายดูตรงนี้ สัญญาณแมงเม่ายังไม่มีเห็นไหม gap big black อะไรก็ยังไม่เกิดขึ้น อันตรงนี้ยังไม่ใช่ฐาน ถ้ายังไม่ใช่ฐานก็แปลว่าอะไรคงจะ ลงอีกนิดหน่อยแถวๆนี้ คงจะอย่างนั้น เราก็ไม่เห็นต้องน่าแปลกใจเลยก็ในเมื่อมันเขียวมันอยู่ในขาขึ้น เราซื้อที่เขียวแรกตรงนี้
ค่ะ
พอแดงตรงนี้เราก็ขาย profit ไปแล้ว แล้วตอนนี้มันแดงอยู่เราไม่ทำอะไรไงก็ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรที่ต้อง
อืม
เสียอกเสียใจตรงนี้ เป็นไปตามระบบได้กำไรตามระบบแล้วนั่งรอตามระบบ
ค่ะ
พอมันฟอร์มฐานเรียบร้อยแล้วและแฮก
ค่ะ
break out จาก channel แล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อนั้นเราเข้าใหม่เท่านั้นเอง นะครับ
ค่ะ ของ หุ้นไทยตอนนี้ก็ยัง รอไปก่อนนะคะ
ครับรอให้ตรงนี้สร้างฐานเสร็จ ถ้าสร้างฐานเสร็จเนี่ยมันจะ1แล้ว A ขึ้น B ทีนี้แหละมันขึ้นจริงแหละ ก็น่าจะประมาณเนี่ย แถวสงกรานต์อะไรแถวเนี้ย นะ1 A B ถ้ารอ A B C ได้นะ A B C นะ ปลายปีเนี่ยก็น่าจะเกิด bullish ครั้งใหญ่ อันนี้เรื่อง Index ต้องใจเย็นๆต้องว่ากันเป็นปี นะฮะ
ค่ะ
Index ประเทศไทยเนี่ยถ้าดูภาพรวมเนี่ยนะฮะ bullish มาก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย นะฮะ3 A B C เป็น4แล้วขึ้น5พอ3 4 5ขึ้น5แล้วเนี่ยนะ1 2 3 4 5สีฟ้าเนี่ย ก็จะเป็น3สีน้ำเงิน แล้ว sideway 4แล้วขึ้น5อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นภายใน 30-40 ปีข้างหน้าเนี่ยเรายัง bullish มากอยู่ ยังอยู่ในขาขึ้น นะฮะ ขาขึ้นสีน้ำเงินเนี่ย1 2 3 4 5อีกอย่างน้อยลองคิดว่าอีก1
ค่ะ
generation จนกว่าจะสูญสิ้นความเป็นประเทศไทยอะล่ะ นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ขึ้นนานนะผมเรียก3 1 2แล้วขึ้น 3ขึ้นนานถึงได้บอกว่าลักษณะ1
ค่ะ
2แล้วขึ้น3อย่างเงี้ย เราน่าจะได้เห็นประเทศเราเป็นมหาอำนาจของโลกอันหนึ่ง เหมือนในอดีตอันนี้ฮะ1 2แล้วขึ้น3เนี่ย เห็นไหมมันต้องกี่เท่าของ1 2นะ เป็น100เท่าของ1 2การขึ้น3เนี่ยมันมหัศจรรย์เสมอดูสีฟ้าเนี่ย1
ค่ะ
2แล้วขึ้น3เนี่ยลิฟเลยเห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน1 2สีน้ำเงินแล้วขึ้น3เนี่ย อีก50ปีข้างหน้าไปลิฟเลย นะฮะเพราะฉะนั้น SET เนี่ย long term เนี่ยนะฮะไปอีกไกลมาก short term รอก่อน รอให้มันฟอร์มตัวเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้ นะครับถ้าฟอร์มตัวเป็นฐานเดี๋ยวมันก็บอกจุดซื้อมาเองอะนะฮะถ้ามันยังไม่ฟอร์มตัวก็แปลว่ามันจะอ้อยอิง
ค่ะ
sideway down ไปเรื่อยๆ นะครับ รออะไรก็ไม่รู้รอนายกคนใหม่มั้ง
ค่ะ เดี๋ยวเลือกตั้ง 8 กุมภานะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นอาจจะเห็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะคะ แต่นี่คือภาพของเซ็ตที่เป็นดัชนีตัวภาพใหญ่นะคะ ใน การเทรดการจับสัญญาณ หุ้นที่เป็นหุ้นรายตัวเนี่ย เท่าที่คุณลุงติดตามดูหรือว่าสัญญาณของทางชมรมเนี่ยก็ยังมีโอกาสในการซื้อขายหุ้นรายตัวของไทยด้วยบ้างไหมคะคุณลุงคะ
ยังไม่มีฮะแต่ยังไม่ค่อยเกิดขึ้นนะฮะ มีเราก็ทำเป็นแบบจริงๆเนี่ยคือทำเป็นแบบเขียนอัลกอริทึมขึ้นมาอันหนึ่งว่าให้หา หุ้นซึ่งเขียวแรก มาให้ดู แล้วเมื่อได้แล้วเราก็เปิดดูหุ้นตัวนั้นนะว่ามันเข้า
ค่ะ
category มีสัญญาณแมงเม่าไหม นะฮะแทนที่จะไปดูพันตัวเราดูไม่กี่ตัวอย่างเช่นในกรณีเราก็สั่ง
ค่ะ
search หาสัญญาณ เขียวแรกก็ได้ละเต็มเลยเขียวแรกพวกนี้ทุกตัวจะเขียวแรกนะเช่นเราคลิกตัวนี้ นะเดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน อย่างเรา search มาได้ว่าขณะนี้มีใครเป็นเขียวแรกบ้างเขาก็บอกว่า
ค่ะ
มี True เป็นเขียวแรก
ค่ะ
เราลองเปิดดูก็ได้ True เนี่ยนะพอเปิดดูปั๊บเนี่ย เห็นไหมฮะมันเพิ่งเขียวแรกจริงๆนะคือเราไม่ต้องไปหาพวกมันหาให้เราเสร็จเมื่อเราได้ปั๊บเนี่ยเราก็ไปดูภาพใหญ่ว่า
ค่ะ
True น่าเล่นไหมเนี่ย เข้าตลาดมาอย่างนี้อย่างนี้ไปเนี่ย ถ้ามันอยู่แถวนี้สิน่าเล่นนี่มันขึ้นไปเยอะแล้วเนี่ยเราบอกไม่เอาดีกว่า อย่างนี้เป็นต้น ก็ไปดูตัวต่อไปไปดูที่OR เนี่ยเขียวแรกนี่ฮะเขียวนี้สองอันนี้ จริงๆมาจากอันนี้เลยไกลไปหน่อยเอา GPSC เนี่ยก็เขียวเนี่ยเพิ่งเขียว ดู IVL นะฮะ IVL ไม่มีเดี๋ยวทำไมล่ะ TU อันนี้เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน โทษที เดี๋ยวเอาใหม่ลงปิดอันนี้ก่อนแล้วเปิดใหม่เดี๋ยวนะStock Screener เปิด Screener ขึ้นมานะ แล้วก็เป็นตัวนี้ โอเคก็ได้เป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปดูเนี่ยเอาตัวนี้เลือกหุ้นตัวใหญ่ๆไปดูว่าจะดูอะไรต่างๆนานาก็ไม่มีไม่กี่ตัวนะฮะ
อันนี้ TU ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำให้ตัวนี้มันเพี้ยนไปหลายตัวเหมือนกัน แต่ก็ใช้ได้เนี่ย อย่าง True อย่าง OR GPSC IVL ITC คืออะไร
ค่ะ
เนี่ยมันก็ได้เขียวขึ้นมาอย่างเนี้ยพวกที่เพิ่งเขียวอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ ขอโทษทีนี่มัน weekly chart เอาใหม่เอาใหม่ เปลี่ยนเป็น daily chart
โอเคงั้นเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ
ใน daily chart นี่เราก็จะเห็นว่าเนี่ยอย่างตัว IVL เนี่ยนะก็เพิ่งเขียวเห็นไหม
ทันที่ทันอยู่ ใครแคปหน้าจอ เดี๋ยวรออันใหม่นะคะค่ะ
IVL ก็เพิ่งเขียว TU ก็เพิ่งเขียว ทุกตัวเลยฮะ ITC ก็เพิ่งจะเขียว พอได้ปั๊บเราก็ดูภาพรวมว่า ITC น่าเล่นไหมมันลงมาตลอดนะก็ดูตัวเนี้ยตัวที่ลงตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นสัญญาณแมงเม่าไหมเปิด
ค่ะ
gap ไหมอะไรไหมถ้าไม่มีก็เฉยๆไว้ก่อนนะก็รอเล่นตัวต่อไปเนี่ยที่ลงมาตัวนี้เพิ่งเขียวเนี่ย ก็อันนี้ขึ้นไปหนึ่งลงอันนี้มันลงนิดเดียวเอง
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่เล่น อย่างนี้เป็นต้นนะค่อยๆดูนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราได้เปรียบอย่างไปดูตัวต่อไป
ค่ะ
BCP เราก็รู้ว่ามันเพิ่งเขียวเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมฮะพอเพิ่งเขียวแล้วจะเล่นไหมก็ดูภาพรวม เนี่ยเป็นอย่างนี้1 A B มันอยู่ในขาลง C ตรงนี้ ก็รอให้มันลง C เสร็จแล้วเปลี่ยนเทรนด์เป็นขึ้นค่อยเข้า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในตลาดหุ้นเนี่ยทั่วไปเนี่ยเราก็ใช้วิธีสแกนเอาอย่างเงี้ย
ค่ะคุณลุง
นะครับเราดู pattern ที่มันพอดีแล้วค่อยเข้า
ค่ะแต่ว่าคือเขียวแรกอันนั้นเป็นสัญญาณเริ่มต้นใช่ไหมคะไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าทันทีเนาะต้องไปดูต้องเข้าไปทำการบ้านดูเพิ่มอีก
แต่ว่าตรงนี้อยากจะ ใช่ครับ คืออย่างสมมุติว่าการเข้าครั้งนี้สมมุติว่าเราเอานี้day นะ day แล้วอันนี้ การเข้าเขียวเนี่ยมันเขียวหลายครั้งแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเขียวครั้งแรกอย่างนี้ ตรงนี้ที่มันขึ้นเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เราจะเข้าไหมเราก็ดูก่อนหน้าเนี่ยมีสัญญาณแมงเม่าไหมนะมันก็มีเปิด gap พอสมควรเลย Big Black มีน้อยหน่อย แต่ก็เริ่มมีสัญญาณแมงเม่ามีการเปิด gap นะแล้วหลังจากนั้นเป็น doji 3ตัวตัวนี้ก็ indecisive คนไม่เทรดกัน เพราะอะไรเนี่ย4ตัว5ตัว แล้วสร้างฐานเป็นตะเกียบคู่เนี่ยเยอะแยะหมดตรงนี้เป็นการสร้างฐานเห็นไหมฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอสร้างฐานปั๊บเขียวออกตรงนี้ เราก็ดูว่ามัน break out จาก channel หรือเปล่า เอา channel มาจากจุดสูงสุดไปถึงจุดต่ำสุด เอาอันนี้มา เนี่ย จุดต่ำสุดตรงนี้ นะฮะลงมาอย่างนี้
ค่ะ
พอมัน break out ขึ้นมาแล้วเขียวเราก็ซื้อ นะเพราะฉะนั้นการซื้อเนี่ยเพื่อเปิด long position เนี่ยมันมีข้อแม้เห็นไหมต้องมีสัญญาณแมงเม่านำหน้า ต้องมีการ break out จาก channel และต้องมีเขียว
ค่ะ
แต่ถ้าการซื้อเพื่อปิด short position สมมติเราเปิด short ตรงนี้ เราแดงมาตลอดเนี่ย นะเราจะปิด short position ปิดที่ไหน ปิดที่เขียวแรกตรงไหนก็ได้ช่างมัน ปิดไปเลย แล้วระหว่างนี้ไม่มีเขียวเลยก็ไม่ปิด มาปิดตรงนี้บังเอิญเป็นจุดเดียวกัน แต่คนละเหตุผล การปิด short position เนี่ย ซื้อคืนเนี่ย ไม่ต้องไปดูสัญญาณแมงเม่าอะไรพอเขียวก็ซื้อคืนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสัญญาณสองตัวเนี่ย long สองอันเนี่ย สัญญาณไม่เหมือนกัน นะฮะอันนี้ฝากไว้ด้วยว่า
ค่ะ
short สองครั้งก็ไม่เหมือนกัน นะฮะ
ค่ะคุณลุง โอเคค่ะขออนุญาตแถม1หุ้นนะคะมีนักลงทุนที่เป็นแฟนคลับเราคุณ Graph Ball นะคะถามคุณลุงว่า BDMS นะคะคือถ้าดูจากกราฟจะ จบ รอบแล้วหรือยังคะคุณลุงคะจะขอ ความกรุณากราฟ
อย่างดีดีเอาตาม
ค่ะ โรงพยาบาล
ลักษณะของ wave ของ wave ก็นะฮะ เราไม่รู้ fundamental เขา
ค่ะ
ก็ดูตาม wave ของ BDMS เนี่ย Bangkok Dusit เนี่ยนะเราก็เปิดดู
ค่ะ
วิธีดูหุ้นอะไรก็ตาม เราเปิดดูปั๊บ เราดูภาพรวม all ทั้งหมดเลยเนี่ย ตั้งแต่มันเข้าตลาดเนี่ยเห็นไหมมันเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นไป
ค่ะ
แล้วมันเริ่มลง
ค่ะ
เห็นไหมแปลว่า ระยะใหญ่ระยะยาวเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ในขาลงนะระวังตัวด้วย
ค่ะ
นะแต่ถ้ามันขึ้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 นมาถึงแถวๆนี้ มันก็ยังอยู่ในขาขึ้น
ค่ะ
เพราะตัวนี้ข้อที่หนึ่งคือว่าระยะยาวเนี่ย มันอยู่ในขาลงนะระวังตัวด้วย หลังจากนั้นเราก็มาดู weekly chart ให้ละเอียดขึ้นหน่อยหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นขาลงจริงๆ แดงเตือกเลย เห็นไหม แปลว่าอะไร แปลว่ายังเล่นไม่ได้ จนกว่าตรงนี้จะฟอร์มตัวเป็นฐาน และเปลี่ยนเป็น uptrend ถึงค่อยเล่นใจเย็นๆ เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บดูละเอียดไปอีกดู daily chart เนี่ยที่ลงมาทั้งหมดเนี่ย เห็นไหม ลงมาแล้ว แล้วเกิดตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิด break out จาก channel ขึ้นไป นะฮะ ตรงนี้เนี่ยก่อนจะ break out เนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันไม่มี higher low คุณคิดสังเกต เห็นไหมฮะ อันนี้มัน lower low
ค่ะ
ไม่ใช่ higher low เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่สัญญาณการกลับตัว เพราะเขียวนี้เนี่ยเป็น false signal ไม่ซื้อ
อืม
มันก็ลงจริงๆ เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะซื้อเพื่อเปิด position ใหม่เนี่ย มันต้องมีข้อแม้ มันต้องมีสัญญาณแมงเม่านำมา ถ้าไม่มีอย่างน้อยก็ต้อง higher low นำมา เออเนี่ยก็ higher low คือมันยกขึ้น low มันยกขึ้น ถึงจะเป็นสัญญาณที่ใช้ได้ อันนี้มันบอกเราตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ว่าสัญญาณนี้เป็น false signal เห็นว่าเราไม่ต้องเสียเงิน พอถึงเวลามันลงอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินด้วย เพราะรู้อย่างเงี้ย แต่วันนี้เป็นยังไงน่าอะไรเกิดขึ้น มันเกิด gap แล้ว big black เป็นไปได้ไหมว่าอาทิตย์ต่อไปมันจะสร้าง bearish pattern ให้เรา แล้วเพื่อรอซื้อจังหวะต่อไป อันนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีความเป็นไปได้ ถ้าเห็น gap กับ big black คู่อย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้ว่ามันจะลงอย่างรุนแรงต่อ แล้วเกิดเป็นขาลงซึ่งเป็นคนขายทิ้งเยอะแล้วค่อยเข้า การลงเนี่ยนะฮะมันจะมีคนขายทิ้งนะฮะการลงอย่างรุนแรงมีไหมดูของเดิมดูตรงนี้ดูการลงเนี่ย อย่างรุนแรงเนี่ยที่มันลงมาอย่างรุนแรงเนี่ย มันลงมาปั๊บเนี่ยเกิด gap big black เนี่ยแล้วมี big black อะไรเยอะแยะเลย เราถึงจะเปลี่ยนช้อนกลับเป็นขาขึ้นนะเพราะขาขึ้นตรงนี้มันไม่มีสัญญาณ higher low ก็เป็น false signal มันลงมาอีก พอลงมาอีกตรงนี้เป็น low นี่เห็นไหม low ตรงนี้ก็ low เดิมเห็นไหมเห็นไหมว่ามี higher low แล้วทีนี้ เข้าใจใช่ไหมฮะเนี่ย higher low เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเขียวเนี่ยเข้าได้ เห็นได้ยังว่าสัญญาณมันบอกเราอะทุกโดยละเอียดเลยอะเพราะถ้าเรารู้พวกนี้เนี่ยเราไม่เสียเงินอะตรงนี้เราไม่เข้า
ค่ะ
แต่สมมติเราไม่รู้เรื่องเลยเล่นแค่เขียวแดงธรรมดานะตรงนี้เข้าไปก็โดนเขาหลอกนิดเดียวเพราะอะไรซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ขาดทุนไม่มาก
ค่ะ
แต่ตรงนี้ดีกว่า higher low เราค่อยเข้านะครับ อันนี้ก็วิธีดูหุ้นก็อย่างเงี้ยนะครับ
Follow the Money.